เพชรยนต์สวัสดีค่ะ อยู่กับจ๊ะจ๋าเพชรยนต์ที่ปรึกษาด้านการขายนะคะ เหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ วันนี้มาเปลี่ยนแนวนะคะ ดูแต่กระบะแล้วนะคะว่าวันนี้จ๊ะจ๋าก็ขอเปลี่ยนแนวมาเป็นรถเก๋งอีโคคาร์สีแดงสดใสนะคะ แดงดูดซับแบบนี้เลยนะคะ มาแนะนำให้ลูกค้าได้ชมแล้วก็ได้ติดตามไปพร้อมๆกันนะคะสำหรับวันนี้จ๊ะจ๋าขอแนะนำเป็น nissan marct ปี 2019 นะจ๊ะคันนี้ราคาที่เพชรยนต์อยู่ที่ 319 เท่านั้นเองนะคะ 319,000 บาทสำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยากได้รถสภาพสวยป้ายแดงแบบนี้ แล้วก็ไม่ต้องใช้เงินออกรถ อยากผ่อนสบายนะคะ งบน้อยนะคะ แต่อยากได้รถสวยๆ สภาพเกรด A ไปใช้งาน ก็ไม่ควรพลาดคลิปนี้ของจ๊ะจ๋านะคะ กดติดตามคลิป แล้วก็กดติดตามช่องของจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A ไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะพามาดูรายละเอียดรอบคันนะคะ กับรถคันน่ารักมินิมินินะคะ ที่นั่งสบายแล้วก็ภายในกว้างแบบนี้นะจ๊ะจ๋าจะรีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันเลย นะคะ ในส่วนอันดับแรกนะคะ คันนี้เป็นรถปี 2019 นะคะ เพิ่งผ่านการใช้งานมาเพียง 2 ปีนะคะ สภาพเท่าที่เห็นเลยคือใหม่มากนะคะ ไมล์วิ่งเพียง 12,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองจ้ะลูกค้าค่ะนะสำหรับลูกค้าอยากซื้อให้แฟนขับนะคะ อยากซื้อให้ภรรยา อยากซื้อให้ลูกสาวหรืออยากซื้อไว้ใช้เองนะจ๊ะจ๋าขอแนะนำเป็นคันนี้เลยสวยน่าใช้งานมาก เพราะว่าผ่อนเดือนละ 6,000 เท่านั้นเองนะสำหรับลูกค้าเครดิตดี หรือไม่มีเครดิตก็สามารถฟรีดาวน์ได้ไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะมาดูในส่วนของไฟหน้านะคะ ใหม่ขนาดไหนนะจ๊ะลูกค้า ไฟหน้าสวยๆใสๆไม่มีรอยหมอง ไม่มีรอยเหลือง ไม่มีรอยแตกลายงาเลยนะ กระจังด้านหน้านะคะ สวยใหม่มากนะคะ รถคันนี้ส่วนทะเบียนจะไม่ได้ทะเบียนนี้ไปนะคะ ลูกค้ารอนะคะ เราโอนย้ายทะเบียนมาเป็นกรุงเทพนะคะ อันนี้จ๊ะจ๋าบอกไว้ก่อนเลย แล้วก็ด้านล่างของตัวรถคันนี้นะคะ ก็จะมีไฟ daytime running นะคะ มาให้เรียบร้อยแล้วนะ สภาพสวยเดิมน่าใช้งาน กระทัดรัดมินิน่ารักน่ารักนะคะ สวยป้ายแดงเกรด A จริงๆ เพราะว่ารถไม่เคยผ่านการชน ไม่เคยผ่านการคว่ำไม่เคยผ่านการจมน้ำมาเนาะ แล้วก็มาดูในส่วนของล้อ ล้อก็เป็นล้อแม็ก5แฉกแบบนี้เลย เจ้าของเดิมใส่มาให้เรียบร้อยนะจ๊ะ มาพร้อมยางปี 2018 นะคะ อันนี้เป็นยางปี 2018 แต่สภาพยางยังใหม่มากเลยนะ ดอกยางยังอยู่ร่องลึกๆแบบนี้เลย หนวดกุ้งยังอยู่นะคะ บ่งบอกถึงว่ารถคันนี้วิ่งใช้งานน้อยจริงๆ เพราะไมล์วิ่งเพียง 12,000 กว่ากิโลเมตรนะคะ เจ้าของเดิมก็ปล่อยมาแล้วนะจ๊ะ มาอยู่ในมือบริษัทเพชรยนต์เรียบร้อย มาดูรายละเอียดใต้ซุ้มล้อนะคะ ใต้ซุ้มล้อแบบนี้เลยนะคะจ๊ะจ๋าให้ลูกค้าดูชัดๆไปพร้อมกัน ส่วนนะคะกระจกเป็นกระจกพับอัตโนมัติไฟฟ้านะคะ ยังไม่เป็นไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ ไฟเลี้ยวอยู่ข้างซุ้มล้ออยู่นะคะ สภาพภายนอกแทบ 100%เลยนะคะ เท่าที่จ๊ะจ๋าเคยรีวิวลงให้ดูแล้วคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ที่จ๊ะจ๋ารีวิว 3 คันนะคะ แต่ตอนนั้นราคายังไม่มา ตอนนี้ราคามาแล้วนะคะจ๊ะจ๋าก็รีบหยิบยกแล้วก็มารีวิวเดี่ยวให้ลูกค้าได้ดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ ส่วนรายละเอียดข้างประตูขอบประตูนะคะ สังเกตนะจ๊ะลูกค้าเดิมรักษาดูแลอย่างดีนะคะ เพราะว่ายางขอบประตูไม่มีรอยยุ่ยรอยนะคะ รอยแดดตากแดดหรือว่าแห้งยังไงไม่มีเลยนะคะ สภาพเดิมๆแบบนี้เลย ใครเห็นแล้วชอบถูกใจคันนี้อยากเป็นเจ้าของเป็นได้ไม่ยากค่ะ เพียงแค่ยกหูโทรศัพท์โทรมาหาจ๊ะจ๋าได้เลยนะคะจ๊ะจ๋าพร้อม standby รับสายลูกค้าตลอด 24 ชั่วโมงเลย ถ้าโทรไม่ติดจ๊ะจ๋าโทรกลับแน่นอนนะคะ มาดูส่วนใต้ซุ้มล้อนะคะ ใต้ซุ้มล้อนี้ก็เป็นด้านหลังก็จะเป็นยางใหม่ๆแม็กใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ให้ดูไปพร้อมๆกันลูกค้าจะได้มั่นใจและเชื่อมั่นในบริษัทเพชรยนต์ว่าเราขายรถสวยเราขายรถเกรด A 100% เลย นะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่มองอยู่นะคะ เห็นว่ารถสวยนะคะ สภาพเดิมแบบนี้อยากเป็นเจ้าของรีบๆเลยนะคะ เพราะว่ารถของเราไปไวมาไวมากนะคะ เพราะว่ามีเซลล์ถึง 25 ท่านนะคะ ลูกค้าท่านไหนเห็นแล้วชอบอย่าคิดเยอะอย่าคิดนานค่ะ รีบตัดสินใจเลยนะคะ ไม่สะดวกมาไม่เป็นไร ไม่สะดวกมาจัดไฟแนนซ์ไม่เป็นไรจ๊ะจ๋ามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์วิ่งหาถึงหน้าบ้านเลยนะคะ หรือว่ามีบริการส่งรถสไลด์ถึงที่เลยนะคะ อันนี้ก็มีบริการให้เรียบร้อย มาดูในส่วนของด้านหลังนะคะสำหรับรถคันนี้ใหม่มากสวยน่าใช้งานจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นสปอยเลอร์นะคะ แล้วก็ดวงไฟตาที่3แล้วมาพร้อมกระจกไล่ฝ้าให้เรียบร้อยนะคะ เป็นรถแนวแฮชแบ็กนะคะคันนี้แล้วก็มีกล้องถอยหลังมาให้แล้วเรียบร้อยเดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะให้ดูไปพร้อมๆกันนะความใหม่ นี่คือสภาพนะคะจ๊ะจ๋าแค่กดเปิดปุ๊บนะคะ รถ ประตูที่ 5 หรือว่าประตูที่แฮชแบ็กนะคะทีนี้ก็จะเปิดให้อัตโนมัติเลยนะ สภาพสวยกว้างเก็บของได้เยอะนะคะ ถึงรถจะดูเล็กแต่ข้างในดูไม่เล็กแน่นอนนะคะ โดยเฉพาะนะคะ ห้องผู้โดยสารแล้วก็ตรงที่ผู้ขับขี่นะคะ คือกว้างมากนะ เล็กกระทัดรัดขับง่ายจอดง่ายนะคะ รถคันนี้น่าสวยน่าใช้งานมากๆเลยนะ คุ้มประหยัดไปกว่าป้ายแดงนะคะ หลายบาทเลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะคะ แล้วก็ได้ขับฟรีไปอีก 60 วันนะ อันนี้ลูกค้าจะได้ไปเลย เดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะให้ลูกค้าไปดูภายในนะคะ ความใหม่นะคะ ตามมาเลยค่ะ อันนี้คือภายในนะคะ สภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าใครที่เห็นแล้วนะคะ ที่จ๊ะจ๋ารีวิวคลิปนี้ก็รีบติดต่อเข้ามาเลยนะ รีบๆเลยด่วนๆเลย เพราะว่าสภาพรถราคาแบบนี้สภาพป้ายแดงแบบนี้นะคะ เข้ามาไวแล้วก็ไปไว นะไม่มีมาบ่อยๆนะคะ แบบนี้สภาพราคาแบบนี้นะคะจ๊ะจ๋าจะให้ดูความเดิมความใหม่ของเบาะนะคะ เป็นเบาะเดิมๆแบบนี้เลย สภาพการใช้งานไม่ช้ำเจ้าของเดิมแทบจะไม่ได้ใช้งานเลยนะครับรถคันนี้นะคะ แล้วก็มาดูในส่วนของพวงมาลัย แต่พวงมาลัยยังไม่ได้เป็นมัลติฟังก์ชันนะคะ เพราะว่าคันนี้ยังเป็น 1.2 ตัว E อยู่นะคะ ลูกค้า แต่ให้ดูความหมายนะคะด้านคอนโซลด้านหน้านะคะ แอร์นะคะ ระบบวิทยุ เกียร์นะคะ แบบนี้เลย รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ บอกว่าอาชีพนะคะ พนักงานบริษัทเงินเดือน 12,000 บาท ก็สามารถซื้อคนเดียวได้จบนะคะคันนี้นะไม่ต้องกังวลเลย เพราะว่าเรามีไฟแนนซ์ทุกไฟแนนซ์นะคะ รองรับลูกค้าทุกอาชีพอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพพ่อค้าแม่ขายนะคะ พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะตามตลาดนัดอยากได้รถแฮชแบ็ก ใส่ของเยอะๆนะคะ อยากได้รถที่นะคะขับสะดวกสบายจอดเข้าซองง่ายๆ แบบนี้คันนี้ตอบโจทย์เลยนะ แล้วก็สภาพใหม่แบบสวยแบบนี้ใครเห็นก็ไม่ควรพลาดค่ะ คือรถสภาพไม่ช้ำจริงๆนะคะ ลูกค้าจ๋าจ๊ะจ๋าให้ดูชัดๆ แล้วก็รีวิวให้เห็นอย่างชัดเจนนะ แล้วก็เอาสำเนาไปเช็คได้เลยว่ารถไม่เคยผ่านการชนนะคะ เดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะพามาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะคะคันนี้ มาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่อง 2.0 นะคะ เชื้อเพลิงเบนซินนะคะ ลูกค้าขาไม่วิ่งน้อยแบบนี้นะคะ ไม่ต้องห่วงเลยสภาพเครื่องยนต์ก็ยิ่งสภาพสวย และเดิมแบบนี้เลย เครื่องยนต์แห้งไม่มีรอยเยิ้มจากน้ำมันเครื่อง ไม่เคยโดนรอยชน ไม่มีรอยขัน ไม่มีรอยคายนะคะน็อตเลย อันนี้สภาพเดิมๆดูไปพร้อมๆกันจ๊ะจ๋าไม่ หลอกนะคะ แน่นอนนะคะ ตรงปกชัวร์100%นะคะ ถ้าใครไม่เชื่อนะคะ มาทดลองขับได้นะคะ แล้วก็มาดูรถตัวจริงได้เลยนะคะ กับจ๊ะจ๋าที่บริษัทเพชรยนต์นะ เข้ามานะคะ แล้วบอกว่าติดต่อจ๊ะจ๋าไว้ได้เลยนะคะจ๊ะจ๋ายินดีต้อนรับและให้บริการอย่างเต็มที่นะคะ มาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ ลูกค้าจ๊ะจ๋าก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่กดติดตามช่องของจ๊ะจ๋าแล้วก็เป็น FC ของจ๊ะจ๋านะคะ เห็นรถคันนี้แล้วชอบนะคะ อยากจับอยากจองอยากเป็นเจ้าของก็อย่าช้าอย่ารีรอ รีบติดต่อเข้ามาเลยนะสำหรับวันนี้จ๊ะจ๋าขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะจ๊ะจ๋าจะรีวิวรถสวยๆเข้ามาใหม่ให้ดูอีกทุกวันนะคะสำหรับวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ